คุณคนนี้แสนดีที่หนึ่งตอนที่13เลือกแล้ว แอลออกจากโรงพยาบาลใน3วันให้หลังเพื่อมาพักฟื้นที่บ้านทางครอบครัวคูเปอร์บินกลับทีแล้วส่วนทางครอบครัวรูเซียนและพี่เบรกก็แวะมาเยี่ยมเยียนแอลเป็นประจำบางครั้งก็บังเอิญมาเจอกันช่วงหลังมานี้คุณนายลูเซียนมีท่าทีที่อ่อนโยนลงมากเมื่อพบกับพี่เบรกแอลก็ได้แต่หวังว่าสักวันความบาดหมางในอดีตทั้งหลายคงจะเบาบางลงบ้างถึงแล้วครับคุณแอลขอบคุณครับแอลกล่าวขอบคุณบอดี้การ์ดหนุ่มที่ขับรถกอล์ฟมาส่งเขาช่วงนี้แอลได้รับคำสั่งให้พักงานอยู่บ้านเพื่อพักฟื้นร่างกายในขณะที่คนรักกับพี่ชายลุยงานที่คั่งค้าง หลังจากเกิดเหตุระเบิดรอบนั้นพี่คารอสกับพี่โอดินบอกว่าอยากให้อะไรลงตัวก่อนแล้วแอลค่อยเข้ามาช่วยดูแลอีกทีแอลไม่ได้เห็นด้วยมากนักเขาอยากช่วยเหลือทุกคนอย่างเต็มที่แต่เพราะตัวเขาช่างไร้ประสบการณ์เช่นนั้นแล้วทางวิกเตอร์และพี่เบรกจึงแนะนำให้แอลอยู่เฉยๆไปก่อนปล่อยให้พวกผู้ใหญ่จัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยค่อยกลับไปช่วยงานก็ยังไม่สาย คุณแอลแอลผงกหัวให้พ่อบ้านของคฤหาสน์ตระกูลควินที่เอ่ยทักทาย คนตัวเล็กก้าวเข้าไปยังห้องนั่งเล่นอย่างคุ้นเคยอ้าวแอล ลมอะไรหอบมาที่นี่เนี่ย ได้ยินมาว่าพี่เบรกเริ่มแพ้ท้องแล้วเหรอครับ เด็กคนเนี้ยฉลาดนักเชียวอ่ะ รู้ว่าพ่อต้องไปเคลียร์งานเลยเอาอาการมาลงที่แม่แอลยิ้มบางก่อนจะเดินไปนั่งอยู่ข้างๆพี่ชายคนรักได้ยินจากคารอสละสิแอลผงกหัวแล้วอาการเป็นยังไงบ้างครับก็คลื่นไส้อาเจียนแต่เป็นเฉพาะตอนตื่นนอนอย่างตอนเนี้ยก็ปกติ แต่ถ้าได้กลิ่นอะไรแปลกๆก็อยากอ้วกอีกอาการทั่วไปนะเบรกตอบพลางลูบหน้าท้องที่ดูจะมีเขานูนขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเบื่อเหรอถึงมาที่นี่ใช่ครับอยากไปช่วยงานพวกพี่ๆอดทนเอาหน่อยนะช่วงนี้สถานการณ์ยังไม่ปกติเพิ่งจะจับคนที่ทำร้ายเอเวนกับอีวานได้เมื่อวานเองดีที่เป็นคนในพวกเขาจึงโดนแค่ยาสลบถ้าเป็นคนนอกไม่แคล้วบอดี้การ์ดคนสนิทของคารอสคงตายไปแล้วเรื่องนี้พวกเขายังตกลงบทลงโทษที่อีกฝ่ายควรได้รับยังไม่ได้เลยเห็นว่าเป็นคนที่ผูกพันมานานเอเวนเคยให้ความช่วยเหลือมาก็หลายครั้งแต่ก็นั่นแหละเรื่องอำนาจเงินทองมันไม่เข้าใครออกใคร ก็ได้แต่หวังว่าเรื่องเหล่านี้มันจะจบลงเสียทีเขาจะได้ชวนแอลออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างอยู่แต่บ้านเบื่อจะแย่ คงต้องใช้เวลาอีกสักพักเรื่องที่ดินที่คิววิกเตอร์จัดการจนจบไปแล้วที่เหลือก็มีเพียงคนทางเรา เหตุการณ์วันนั้นไม่ควรจะเกิดขึ้นได้ด้วยซ้ำเบรกบนร่างเล็กได้แต่ผงกหัวรับตามแบบฉบับผู้ฟังที่ดีพี่เบรกเบื่อไหมครับอยากออกไปนั่งข้างนอกหรือเปล่าเอาไปเป็นเพื่อนเพื่อหลีกเลี่ยงไม่อยากให้คุณแม่ท้องอ่อนเครียดมากนักแอลจึงได้ชวนอีกฝ่ายเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ขนาดแอลนั่งนั่งนอนนอนอยู่ที่คฤหาสน์รูเซียนยังเบื่อขนาดนี้กับพี่เบรกที่มีอาการแพ้ท้องและออกไปไหนไม่ได้คงเบื่อกว่าแอลมาก ก็ดีครับออกไปสูดอากาศบ้างเผื่อเจ้าตัวเล็กจะให้รางวัลแม่บ้างไม่อยากอ้วกแล้วครับคุณแม่ว่าพลางก้มลงแซวสิ่งมีชีวิตในท้องตัวเองแอลหัวเราะคิกคักก่อนจะประคองพี่ชายคนรักออกไปยังสวนข้างนอก พี่เบรกอยากนั่งสวนดอกไม้หรือสวนญี่ปุ่นครับแอลถามคฤหาสน์ของผู้นำอาณาจักรวอนเรนนั้นยิ่งใหญ่กว้างขวางไม่ต่างจากบริษัทของเจ้าตัวเลยสวนดอกไม้ของที่นี่จะเต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์และโรงเรือนเพาะปลูกมีดอกไม้ตามฤดูกาลให้ชมอยู่ตลอดตรงกลางสวนมีศาลาริมน้ำและบึงบัวขนาดใหญ่ไว้นั่งพักผ่อนส่วนสวนญี่ปุ่นจะเดินเลยสวนดอกไม้และข้ามสะพานไปเดินเข้ามาในบริเวณจะพบกับทางเดินปูด้วยหินกรวดสีขาวดูสะอาดตารอบบริเวณเต็มไปด้วยพันไม้น้อยใหญ่ให้ความร่มรื่นมีน้ำตกจำลองและบ่อปลาคราฟขนาดใหญ่ใกล้กันนั้นมีศาลาแปดเหลี่ยมสีขาวขนาดกลางให้นั่งพักผ่อนได้แล้วแต่แอลเลยครับงั้นสวนญี่ปุ่นดีกว่าเจ้าตัวเล็กจะได้ฟังเสียงน้ำตกด้วย1อัลฟา1โอเมก้าประคองกันไปจนถึงสวนญี่ปุ่น โดยมีพ่อบ้านและแม่บ้านจำนวนหนึ่งเดินตามมาอำนวยความสะดวกทั้งร่มกันแดดที่ดูจะกางไว้ตลอดทั้งทางเดินทั้งเบาะนุ่มและพนักพิงหลังสำหรับคุณแม่ท้องอ่อนทั้งน้ำขิงและชาเปลือกส้มที่เตรียมไว้เห็นทีว่าพี่ใหญ่คฤหาสน์ตระกูลควินจะเห่อลูกมากทีเดียวเวอร์มากใช่ไหมล่ะเรียกว่าเมื่อเห็นสายตาของน้องชาย น่ารักดีครับแอลอมยิ้มไม่คิดว่าอินิกมาผู้แสนเย็นชาและเข้าถึงยากอย่างวิกเตอร์นั้นจะมีมุมอ่อนโยนเช่นนี้ ไม่คิดจะมีสักคนเหรอแอลตาโตหันไปหยิบชาพีชขึ้นมาจิบแก้เขิน แอลกับพี่คาร์ลอสยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ครับตอบแบบนี้แปลว่าแอลหน้าตื่นอยากมีละสิเบรกไรตอนอย่างตื่นเต้นแอลจนมุมแก้มกลมขึ้นสีแดงละเรืออย่างน่าเอ็นดูก่อนคนตัวเล็กจะผงกหัวลงยอมรับไกลๆคาร์ลอสรู้เข้าคงดีใจจนเนื้อเต้นแอลเมมปากแน่นอย่างเขินอายใครๆก็รู้กันทั่วตั้งแต่พี่เบรกตั้งครรภ์อีกฝ่ายก็แสดงออกว่าอยากมีมาตลอดทางซื้อคู่มือคุณแม่ตั้งครรภ์สำหรับโอเมก้ามาอ่านเข้าไปดูของเล่นของใช้ของเด็กเล็กอีกฝ่ายบอกว่าเตรียมตัวไว้ก่อนเผื่อวันไหนแอลพร้อมจะมีลูกเขาจะได้เป็นคุณพ่อที่ดูแลแอลและลูกได้ แอลฟังแล้วได้แต่กุมขมับ นี่ก็ไม่รู้ว่าพี่วิกเตอร์ไปพูดกระตุ้นอะไรกับอัลฟาหนุ่มเข้าหรือเปล่า ต่อมขี้อิจฉาถึงได้กำเริบขนาดนี้ นี่ยังไม่รวมถึงเรื่องเซ็กส์ที่จากเดิมพวกเขามีเซ็กแค่ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ หลังๆมานี้เริ่มถี่ขึ้น กลายเป็นเกือบทุกวัน ไม่รู้ว่าอัลฟาหนุ่มไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน ถ้าไม่ติดว่าแอลฝังยาคุมอยู่ คงท้องโตมีลูกเป็นเพื่อนพี่เบรกไปแล้ว เดิมทีแอลอยากคบหาดูใจกับพี่คาร์ลอสไปนานๆ แอลเพิ่งเรียนจบอยากลองใช้ชีวิต ลองทำงาน เมื่อถึงวันที่เด็กอย่างแอลมีความสามารถพอที่จะเคียงข้างคนสมบูรณ์แบบอย่างพี่คาร์ลอสได้ค่อยแต่งงานกัน แอลอยากเป็นทั้งที่ปรึกษา เป็นทั้งคนรักให้กับพี่คาร์ลอส ไม่อยากให้พี่คาร์ลอสต้องอาย เวลาพาแอลไปไหนมาไหนด้วย เบรกทอดสายตามองน้อง ไม่บ่อยนักที่คนตัวเล็กจะเผยความรู้สึกออกมา ใต้หน้ากากความอ่อนโยนและไร้เดียงสานั้น แอลเป็นเด็กที่มีความคิดโตเกินตัว หลายๆอย่าง เบรกยังรู้สึกทึ่งว่า คนตัวเล็กจัดการความรู้สึกอย่างไร แอลไม่งี่เง่า ไม่งอแง คอยเป็นกำลังใจ และเป็นพลังบวกให้กับน้องชายเขาอยู่เสมอ อีกทั้งตั้งแต่เกิดเหตุการณ์วางระเบิดคราวนั้น เบรกก็ได้เรียนรู้แล้วว่าแอลนั้นรักน้องชายเขามากเกินใคร รักกว่าชีวิตของตัวเองเสียด้วยซ้ำ คิดไม่ผิดจริงๆ ที่เอ็นดูเด็กคนนี้มาตั้งแต่แรกเริ่ม มือนุ่มเอื้อมไปจับมือคนรักของน้องชาย แอลครับ ในชีวิตคนเราไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอก พี่ไม่อยากให้แอลด้อยค่าตัวเองแบบนั้น ทั้งแอลทั้งคาร์ลอสต่างสมบูรณ์แบบในแบบของตัวเอง และพี่ในฐานะที่เป็นคนใกล้ชิดของคาร์ลอสคนหนึ่ง พี่ว่าคาร์ลอสไม่มีวันคิดแบบนั้น คาร์ลอสเคยบังคับให้แอลต้องไปทำงาน ต้องทำงานหนักๆเพื่อมายืนเคียงข้างกันหรือเปล่า เบรกตั้งคำถาม แอลชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะส่ายหัวเบาๆ ไม่ครับ พี่คาร์ลอสอยากให้แอลไปเที่ยว ไปใช้ชีวิตตามที่แอลอยากเป็น เขาจะคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง คาร์ลอสเขาไม่เคยอยากพาแอลออกงาน เพราะเขาอายที่มีแอลเป็นแฟนหรอครับ เบรกถามอีกครั้ง คราวนี้แอลก็ส่ายหัวอีก ไม่ครับ พี่คาร์ลอสชวนแอลไปด้วยทุกงานเลย มีแต่แอลที่งอแงไม่อยากไปเอง ดวงตากลมโตไหวละริก เมื่อคำพูดของพี่ชายสะกิดอะไรบางอย่างในใจแอล คาร์ลอสเขาเคยพูดหรอครับ ว่าแอลเป็นแฟนไม่ดี เป็นคู่คิดคู่ชีวิตให้เขาไม่ได้ เบรกถามน้อง ทอดสายตามองคนตัวเล็กอย่างอ่อนโยน เมื่อเห็นดวงตาโต เอ่อคลอไปด้วยหยาดน้ำใส ไม่ครับ พี่คารอสพูดเสมอว่า ดีใจที่ได้เป็นคนรักของแอล พี่ว่าคารอสไม่เคยอยากให้แอลต้องพยายามถึงขนาดนั้น เพื่อเคียงข้างเจ้าตัว แอลสมบูรณ์แบบที่สุดในใจคารอส เขาถึงได้เลือกแอล เลือกแอลตั้งแต่วันนั้น วันที่เขาขอแอลเป็นแฟน มือนุ่มบีบมือแอลเบาๆ พี่เบรก แอลไม่อยากรอแล้ว แอลอยากแต่งงานกับพี่คารอส แอลอยากมีเขาในทุกๆวัน อยากสร้างครอบครัวกับคนคนนี้ แอลร้องไห้โฮ สารภาพความในใจจนหมดสิ้น ตั้งแต่เกิดเหตุที่ท่าเรือ แอลก็คิดมาตลอด ยิ่งช่วงหลังมานี้อยู่บ้านคนเดียว แอลก็เริ่มฟุ้งซ่าน เงื่อนไขเรื่องการแต่งงาน เรื่องการมีลูก เป็นแอลเองที่ห้ามคารอสมาตลอด ให้อีกฝ่ายต้องรอคอย ตามความต้องการของแอล ในท้ายที่สุดแล้วแอลก็ได้เรียนรู้ในวันที่เกือบจะเสียอีกฝ่ายไป แอลอยากมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตของเขาในทุกวัน อยากเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ไม่ต้องสมบูรณ์แบบอย่างที่พี่เบรกว่า แค่เป็นคนที่คอยเคียงข้างอีกฝ่าย ทั้งยามสุขและยามทุกข์ แอลไม่อยากให้อีกฝ่ายต้องรออะไรอีกแล้ว มือบางปาดน้ำตาออก ดวงตากลมโตใต้แพขนตางอนช้ำน้ำ ชายแววมุ่งมั่น แอลอยากแต่งงานกับพี่คารอส แอลจะขอพี่คารอสแต่งงาน เบรกงุนงานทั้งวัน ตั้งแต่แอลกลับไป เขาก็เดินวนไปวนมาในห้องนั่งเล่น ที่เขาพูดสอนน้อง เพราะอยากให้แอลมั่นใจในตัวเองมากกว่านี้ ว่าคนตัวเล็กเหมาะสมจะเป็นคนรักของน้องชายเขา แต่เขาก็ไม่คิดว่าแอลจะอยากขอคารอสแต่งงาน แม่จะทำยังไงดีครับลูก ที่รักเกิดอะไรขึ้นครับ วิกเตอร์ที่กลับบ้านก่อนเวลา เพราะพ่อบ้านของคฤหาสน์โทรไปรายงานว่า คุณแม่ท้องอ่อนดูกระวนกระวายอย่างหนัก ตั้งแต่โอเมก้าน้องชายคนรักกลับไป หลังจากมาเยี่ยมเยียนแต่เช้า คุณที่รัก เบรกที่หันมาเห็นคนรักก็วิ่งดุกๆเขาอ้อมกอดสามี สูดกลิ่นไม้ชีด้าเข้าเต็มปอด ฟีโรโมนของสามีทำให้ความกระวนกระวายใจลดลง แอลทำอะไรคุณ น้ำเสียงดุดันมาพร้อมใบหน้าเรียบนิ่ง เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างแอลและเบรก คนรักเขาเอ็นดูเด็กคนนั้นมาก และเขาก็ให้ความเอ็นดูเด็กคนนั้นไม่น้อย แต่ถึงกระนั้นหากว่าแอลทำอะไรภรรยาเขา ต่อให้จะเป็นคนรักของน้องชาย วิกเตอร์ก็ไม่คิดว่าจะยอมปล่อยไป วิกเตอร์พยายามเป็นอย่างมาก ที่จะไม่ปล่อยฟีโรโมนกดข่มออกมาด้วยความโกรธ เพราะกลัวว่าจะกระทบกับลูกในท้องคนรัก แอลไม่ได้ทำอะไรผม แต่แอลจะขอคารอสแต่งงาน ฮะ คราวนี้ไม่ใช่แค่เบรกที่กระวนกระวายใจ อินิกมาหนุ่มก็เริ่มกระวนกระวายใจด้วยเช่นกัน แต่คาร์ลอสกำลังจะขอแอลแต่งงาน นั่นแหละครับ คุณเข้าใจผมแล้วใช่ไหมครับ เบรกโผล่เข้ากอดเอวหนาของคนรัก ก่อนจะเล่าเรื่องที่คุยกันที่สวนญี่ปุ่นให้ฟัง เบรกกำลังคิดว่าคำพูดเสริมกำลังใจของเขา คงจะเสริมให้คนตัวเล็กมากเกินไป อีกฝ่ายที่ทำตัวเรียบร้อยอ่อนหวานมาตลอด ถึงได้ใจกล้าลุกขึ้นมาขอคาร์ลอสแต่งงาน แอลขอให้ผมช่วยเขาคิดแผนขอแต่งงาน คาร์ลอสก็ขอให้พี่ช่วยคิดแผนเหมือนกันอะ คู่รักพี่ใหญ่มองหน้ากันนิ่ง ก่อนยกมือขึ้นกุมขมับ อามันโด วิกเตอร์เรียกมือขวาคนสนิทที่ยืนหลบมุมอยู่ไม่ไกล ตอนนี้อามันโดต้องทำตัวติดกับเขาเพื่อรักษาความปลอดภัย เย็นนี้เรียกประชุมทุกฝ่าย ครับท่าน อามันโดรับคำสั่ง มือหนากดเครื่องมือสื่อสารที่หู สั่งการไปโดยพลัน ดวงหน้าหวานที่แนบอยู่ตรงอกแกร่งงานเงยหน้ามองอินิกมาหนุ่ม ในขณะที่วิกเตอร์ก็ก้มลงมองคนรัก สายตาคมกริบสบกันอย่างสื่อความหมาย เราต้องวางแผนอย่างรัดกุม เป็นพี่ใหญ่ของอาณาจักรวอนเรนส์นั้นมีง่ายเลย ดินเนอร์มื้อพิเศษ สวยมากเลยค่ะ คุณแอล คุณท่านจะต้องชอบมากแน่ๆ โอลิเวียหัวหน้าแม่บ้าน กล่าวชมกับเจ้านายตัวเล็ก ที่เพิ่งเตรียมโต๊ะอาหารเพื่อดินเนอร์ใต้แสงเทียน กับเจ้าของคฤหาสน์เสร็จ โอลิเวียก็ไม่รู้ว่ามีอะไรพิเศษเกิดขึ้น ระหว่างเจ้านายกับโอเมก้าตัวเล็กหรือเปล่า เหตุใด 2-3 วันมานี้ คุณแอลถึงได้ดูยุ่งนัก วันก่อนก็เห็นแอล รีบออกไปที่ห้างดัง เช้านี้ก็ออกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและลงครัวเพื่อเตรียมเมนูอาหารด้วยตนเอง เย็นนี้ก็เพิ่งจะจัดโต๊ะดินเนอร์และเชิงเทียนเสร็จ ไม่รวมแจกันดอกไม้ที่เจ้าตัวนั่งจัดใหม่มาตั้งแต่หัววัน ขอบคุณมากนะครับ เย็นนี้ผมคงไม่รบกวนทุกคนแล้วครับคำพูดในเชิงขอเวลาส่วนตัว ได้รับการบอกกล่าว แก่พ่อบ้านแม่บ้านที่มาช่วยจัดโต๊ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ ขอบคุณมากครับ แอลยิ้มกว้างเสียจนตาปิด ให้กับเหล่าพ่อบ้านและแม่บ้าน ที่ทยอยเดินออกไปจากคฤหาสน์หลังใหญ่ เพื่อแยกย้ายกันไปพักผ่อน คฤหาสน์ที่แสนเงียบเหงานี้ พอมีคนตัวเล็กเข้ามาก็สดชื่น มีชีวิตชีวาไม่น้อย นอกจากจะดูแลจัดชุดให้กับนายน้อย และทำอาหารเช้าให้นายน้อยเกือบทุกวัน จนพ่อบ้านแม่บ้าน งานไม่เหลือให้ทำแล้ว แจกันดอกไม้ที่คนตัวเล็กจัดวางไว้หลายมุม ส่งกลิ่นหอมสดชื่นไปทั่วบ้าน โอลิเวีย ในฐานะหัวหน้าแม่บ้านที่อยู่ที่นี่มานาน เห็นนายน้อยลูเซียนมีคนรักที่ดีแบบนี้ ก็อดมีความสุขไปด้วยไม่ได้ โอลิเวียเดินออกไปจากคฤหาสน์เป็นคนสุดท้าย ดวงตาชั้นเดียวมองคนตัวเล็กอยู่ครู่หนึ่ง ถึงจะไม่รู้ว่ามีอะไรพิเศษ แต่โอลิเวียก็ขออวยพรให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเจ้านายทั้งสอง ตามที่ตั้งใจไว้ คารอสกลับบ้านในเย็นวันนั้น นึกแปลกใจที่คฤหาสน์หรี่ไฟสลัว ลำขาแกร่งก้าวเดินไปตามหินอ่อนที่จุดเทียนอโรมาไว้หลายจุดเป็นแนวยาวไปถึงโต๊ะทานข้าว ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับพี่คารอส แอลคลี่ยิ้มกว้างให้อีกฝ่าย ตากลมโตใต้แพรขนตาหนา ดูระยิบระยับน่ามองกว่าทุกครา ดวงหน้าหวานดูนุ่มละมุน ยามต้องกับแสงเทียนที่จุดอยู่บนโต๊ะ คารอสมองภาพนั้นนิ่งงัน ราวกับตกอยู่ในภวังค์บรรยากาศเงียบสงบ และกลิ่นฟีโรโมนหอมๆของคนรักทำเอาความเหนื่อยล้าสะสมจากงานที่ทำมาทั้งวันหายไปโดยพลัน กลับมาแล้วครับ คารอสตอบกลับเสียงพร่า เดินไปหาคนตัวเล็ก แขนแกร่งโอบกระชับเอวบางเข้ามาแนบชิดกาย ริมฝีปากบาง กดจูบลงบนกลุ่มผมนุ่มของคนตัวเล็ก ซึมซับกลิ่นฟีโรโมนหอมหวาน และบรรยากาศผ่อนคลายจากตัวคนรักก่อนจะผละออกอย่างอะไร ดินเนอร์ใต้แสงเทียนเหรอครับ มีอะไรพิเศษหรือเปล่า คารอสถามอีกฝ่าย ดวงตาคมกริบพราวระยับอย่างเปี่ยมสุข มีเซอร์ไพรส์ครับ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ แอลจูงมืออีกฝ่ายมานั่ง อีกฝ่ายยังอยู่ในชุดสูททำงานเต็มยศ ดูราวกับคุณชาย มาดินเนอร์มื้อหรู แต่ถึงกระนั้นก็ยังดูไม่ผิดแปลก เพราะตัวแอลเองก็อยู่ในชุดสูททักซิโดสีขาว ผูกหูกระต่ายสีเนวี่ด้วยเช่นกัน การแต่งตัวเป็นทางการกว่าทุกวันของคนตัวเล็ก ทำเอาคารอสต้องหรี่ตามองคนน่ารักอย่างจับผิดว่ากำลังจะทำอะไร แอลหัวเราะคิกคักเสียงใสกับท่าทางนั้น มื้อนี้แอลทำของโปรดพี่คารอสไว้ให้ ทานข้าวกันก่อนเถอะครับ ร่างเล็กว่าพลางนั่งลงอย่างเก้าอี้ข้างๆคนตัวสูง คารอสกวาดตามองทั่วคฤหาสน์ที่ไม่มีคนอื่นอยู่ บัดนี้ทางคฤหาสน์ตกเป็นของพวกเขาทั้งคู่อย่างสมบูรณ์ คารอสละสายตากลับมามองจานอาหาร สปาเกตตี้คาเวียร์ล็อบสเตอร์ ที่จริงเมนูนี้ไม่ใช่เมนูโปรดของคารอส แต่เพราะทุกครั้งที่แอลทำให้ อีกฝ่ายจะเป็นคนตักล็อบสเตอร์ออกไป และเลาะเฉพาะเนื้อกุ้งส่งกลับมาให้เขาทุกที บางทีก็ป้อน จนคารอสรู้สึกว่าเมนูธรรมดานี้มันพิเศษขึ้นมาได้ เป็นเมนูพิเศษที่เขาจะถูกแอลเอาใจใส่ และเอาอกเอาใจ จึงได้ร้องขอให้อีกฝ่ายทำให้อยู่บ่อยครั้ง และส่งผลให้แอลเข้าใจว่ามันคือเมนูโปรดของเขา ทั้งที่จริงแล้วกลับเป็นเพราะคารอสนั้นเสพติดความเอาใจใส่ของแอลผ่านเมนูนี้ต่างหาก พี่ชอบมากครับ แอลยิ้มบาง ตักล็อบสเตอร์ไปเลาะเนื้อให้เหมือนทุกที ป้อนหน่อยครับ แอลยูหน้า แต่ก็ป้อนอีกฝ่ายอยู่ดี ทำไมพี่ถึงได้รู้สึกว่าเมนูวันนี้อร่อยกว่าทุกวันกันนะ เพราะวันนี้จะเป็นวันพิเศษของเราไงครับ แอลบอกอีกฝ่ายตาแป๋ว ริมฝีปากอิ่มคลี่ยิ้มกว้างเสียจนตาปิด คารอสมองภาพคนน่ารักตรงหน้า ด้วยใจเต้นแรง ทั้งเชิงเทียนคู่สวย ทั้งแจกันดอกไม้ ทั้งไวน์รสเลิศ และอาหารจานโปรด พิเศษจริงๆด้วยสิ คารอสกวาดตามองบรรยากาศอย่างทวนทั่ว วันนี้ไม่ใช่วันครบรอบที่เราคบกันนี่ครับ ไม่ใช่วันเกิดแอล และไม่ใช่วันเกิดพี่ด้วย แอลหัวเราะคิกคัก เมื่อเห็นอัลฟานม จู่ๆก็มีสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นมา นี่เขาหลงลืมวันพิเศษอะไรของเราทั้งคู่ไปหรือเปล่านะ หรือพี่จำผิด คารอสหันกลับมามองคนรัก <laughs> ทานข้าวกันก่อนเถอะครับ แล้ววันนี้งานที่บริษัทเป็นยังไงบ้างครับ พี่คารอสเหนื่อยไหม ประโยคถามถ่ายแสนห่วงใยทำเอาคารอสใจอ่อนยวบ ดวงตาคมกริบทอดมองอีกฝ่ายอย่างแสนรัก วันนี้ถ้อยคำบอกเล่าชีวิตประจำวันของอัลฟานมถูกถ่ายทอดให้กับโอเมก้าตัวเล็กฟัง พร้อมกับเรื่องราวของคนตัวเล็กในวันนี้ พวกเขาทานข้าวกันไป หยอกล้อกันไป ถามไถ่ พูดคุย แลกเปลี่ยนเหมือนดังเช่นทุกวัน จนกระทั่ง คารอสชะงักเมื่อทานเมนูที่แอลทำจนเกือบหมด ดวงตาคมกริบเบิกกว้าง มือที่จับส้อมอยู่สั่นระริก จนร่างสูงต้องวางมันลง คารอสมองแอลที่ส่งยิ้มบางมาให้ กับจานอาหารที่เปิดเผยคำพูดบางอย่าง Will you marry me? คารอสตะลึงงัน เขาไม่คิดว่าแอลจะเป็นคนขอเขาแต่งงานก่อน อัลฟาหนุ่มตกใจเสียจนพูดไม่ออก ที่จริงแล้วหลังเกิดเหตุการณ์ที่ท่าเรือ คารอสก็ไม่คิดที่จะรั้งรออีก ระยะเวลา1 ปีที่ตกลงกันว่าให้รออีกฝ่ายพร้อม คารอสคิดว่าเขาไม่อาจรอได้อีกแล้ว เขาอยากมีแอลในทุกๆวัน อยากสร้างครอบครัวกับคนคนนี้ คารอสได้เลือกแล้ว และกำลังวางแผนจะขอ หากแต่ ดวงตากลมโตใต้แพรขนตางอนมองอัลฟาหนุ่มด้วยสายตาเปี่ยมรัก มือเล็กๆเปิดกล่องกำมะหยี่สีแดงออก ภายในบรรจุแหวนเงินแบบเรียบ ตัวเรือนมีเพชรเม็ดเล็กๆ วางเรียงกันเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่า แอล เดี๋ยวนะครับ มือหนาสอดเข้าไปใต้เสื้อสูทก่อนจะหยิบกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินขนาดเล็กออกมาจากอก เขาเพิ่งไปรับมาจากร้านวันนี้ ของที่เขาซุ่มสั่งทำหลังจากแอลออกจากโรงพยาบาล มือหนาเปิดกล่องออก ภายในเป็นแหวนเงินแบบเรียบ ตัวเรือนมีเพชรเม็ดเล็กๆวางเรียงกัน เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่า คารอส พวกเขาทั้งคู่มองแหวนในกล่องกำมะหยี่สลับกับมองหน้ากัน จนสุดท้ายแล้วก็หลุดหัวเราะออกมาพร้อมกันอย่างไร้เหตุผล ไม่คิดว่าเราจะใจตรงกันขนาดนี้ คารอสพูดยิ้มยิ้ม นั่นสินะครับ พี่เตรียมให้หนูตั้งแต่เมื่อไหร่ แอลก็ยิ้มกว้างตอบกลับ ความสุขแผ่ซ่านไปทั่วแผ่นอก
แล้วหนูเตรียมให้พี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาล
ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาล
พวกเขาตอบพร้อมกัน และก็หลุดหัวเราะออกมาอย่างไร้เหตุผลอีกครั้ง คารอสดึงมือเล็กของคนข้างตัวเข้ามากอบกุม นิ้วเรียวเกลี่ยเบาๆไปบนหลังมือ ก่อนจะยกขึ้นมากดจูบอย่างทนุถนอม ในขณะที่ดวงตาคมกริบก็ยังจ้องมองอีกฝ่ายไม่วางตา จนแอลต้องเป็นคนหลบสายตาพราวระยับ เปี่ยมไปด้วยความสุขของอัลฟาหนุ่มเสียเอง หัวใจดวงน้อยเต้นแรงเสียจนน่ากลัว ว่าจะทะลุออกมาจากอก หากแต่คนตัวเล็กก็ยังขวัญกล้า แอล อยากเป็นคนขอพี่คารอสแต่งงาน คารอสใจกระตุก ท้ายที่สุดแล้วอัลฟาตัวโตอย่างคารอสก็ยอมตามใจโอเมก้าตัวเล็ก
พี่ตามใจหนู
คารอสคลี่ยิ้มบาง ยินยอมตามใจอีกฝ่าย แอลเตรียมมาถึงขนาดนี้ เขาไม่อยากขัดใจผู้เป็นเจ้าของดวงใจนี้ มิว่าจะแอลขอหรือเขาขอ ปลายทางแล้วคือการสร้างครอบครัวร่วมกันอย่างยินดีและเต็มใจ งั้น คนตัวเล็กช้อนมองดวงหน้าคม มือหนายังคงกุมมือเล็กของเขาไว้อยู่ คารอสบีบเบาๆ อย่างให้กำลังใจ ทั้งที่หัวใจแกร่งเต้นแรงจนจะทะลุอก Can I be your Earl Grey tea forever? แอลถามล้อไป กับคำถามที่ชายหนุ่มเคยขอเขาเป็นแฟน คารอสรู้สึกราวกับร่องลอยอยู่บนก้อนเมฆ หัวใจแกร่งในอกเต้นระรัวเสียจนเขาคิดว่าอีกนิดมันก็จะทะลุออกมาข้างนอกได้แล้ว ความร้อนเผารามเลียไปทั่วใบหน้า ลำคอ และใบหูของอัลฟาตัวโต ที่กำลังถูกโอเมก้าตัวเล็กขอแต่งงาน เขากำลังเขิน และหากว่าคารอสเขินมากแล้ว รู้สึกว่าจะมีคนเขินกว่าเขามาก แอลตัวแดงไปทั้งตัว แก้มกลมขึ้นเลือดฝาด เสียจนคารอสนึกหมั่นเคี้ยว อยากจะฟัดลงไปแรงๆ เอ็นดูอีกฝ่ายอย่างสุดหัวใจ ไม่เคยมีใครทำให้คารอสเป็นได้ขนาดนี้ นอกเหนือจากคนตรงหน้า ดวงตาคู่คม ทอดมองคนตัวเล็กอย่างเปี่ยมรัก
You have always been my love.
แอลเป็นมาตลอด
The one and only. I can be yours forever.
คนแรกและคนเดียว และเขาจะเป็นของแอลตลอดไป หัวใจของแอลกระตุก แก้มกลมขึ้นสีแดงก่ำ ความร้อนเผารามเลียไปทั่วใบหูและลำคอ มือเล็กๆสั่นเทา ถอดแหวนหมั้นของชายหนุ่มออกจากนิ้วเรียว ก่อนจะเอื้อมไปหยิบแหวนในกล่องกำมะหยี่อย่างเงอะงะ เช่นเดียวกันกับคารอส พิธีแลกแหวนเริ่มขึ้น ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนเรียบง่าย และเงียบสงบ ใต้มื้อดินเนอร์ ที่มีเพียงเราสองคน กลิ่นฟีโรโมนของทั้งคู่ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณอย่างมีความสุข แหวนเงินเรียบหรูถูกบรรจงสวมให้กันอย่างแสนรัก ยามประสานมือกัน แหวนสีเงินที่สลักชื่อของคนรักก็กระทบกันเล็กน้อย ความอิ่มเอมแผ่ซ่านไปในใจของคนทั้งสอง
I love you.
I love you too เสียงทุ้มและเสียงหวาน เอื้อนเอ่ยคำรักให้แก่กัน แม้จะแผ่วเบา แต่กลับดังกังวานในหัวใจของพวกเขา ระยะห่างของคนทั้งคู่ลดลงมาชิดใกล้ ก่อนริมฝีปากบางจะประทับลงบนริมฝีปากอวบอิ่มของอีกฝ่าย ถ่ายทอดลมหายใจอุ่นร้อนให้แก่กัน สลักค่ำคืนพิเศษนี้ไว้ในหัวใจไม่ลืมเลือน ไง เบรกที่นอนเอนหลังอ่านหนังสืออยู่กับอินิกมาหนุ่มในสวนญี่ปุ่น เอ่ยทักคู่รักคนน้องที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยียน สวัสดีครับ พี่วิกเตอร์ พี่เบรก เกือบสัปดาห์แล้ว ที่คู่รักคู่นี้ไม่ได้แวะเวียนมาคฤหาสน์ตระกูลควิน และพวกเขาเองก็ไม่ได้สนใจนัก เพราะยุ่งกับการระดมความคิดเรื่องการเซอร์ไพรส์แต่งงานให้กับคนทั้งคู่ เรียกได้ว่าระดมพลประชุมทุกเย็น เพื่อเสนอไอเดียกันไม่เว้นแต่ละวัน ในที่สุดเขาและวิกเตอร์ก็เพิ่งได้ข้อสรุปกันไปเมื่อวาน วิกเตอร์ตั้งใจจะบอกแผนการน้องชายเย็นนี้ ส่วนเบรกก็ตั้งใจจะบอกแผนการแอลเย็นนี้เช่นกัน ยิ้มมาเชียว มีอะไรดีๆเกิดขึ้นหรอ เบรกพับหนังสือลง ขยับตัวรุกออกจากแผงอกแกร่งของคนรัก แอลและคารอสยกมือที่ประดับไว้ซึ่งแหวนเพชรให้พี่ชายทั้งสองดู เกิดความเงียบขึ้นชั่วอึดใจ ก่อนคุณแม่ท้องอ่อนจะตะโกนลั่นทำเอาบอดี้การ์ดแถวนั้นวิ่งวุ่นไปทั่ว ด้วยคิดว่ามีคนร้ายมาบุก ขอแต่งงานกันแล้ว
อือฮึ
คารอสพยักหน้าก่อนจะทรุดตัวนั่งลงยังฝั่งตรงข้ามของพี่ชาย ตามด้วยการโอบเอวบางให้นั่งลงข้างๆ จนแทบจะเกยตัก
ใช่ครับ วันนี้ที่ผมกับแอลมาพบพวกพี่ เพราะต้องการจะบอกว่า ไม่ต้องคิดแผนให้เราแล้วนะครับ
คาร์ลอสกับแอลยิ้มกว้างให้พี่ชายทั้งสองที่ดูเหมือนว่าสติจะหลุดออกไปแล้ววิกเตอร์กับเบรกพูดไม่ออกได้แต่ฟังน้องเล็กเล่าเรื่องราวแสนพิเศษของค่ำคืนการขอแต่งงานของคนทั้งคู่อย่างเมอลอย คู่รักน้องเล็กกลับคฤหาสน์ไปได้สักพักแล้ว หากแต่คู่รักพี่ใหญ่อย่างวิกเตอร์และเบรกกลับยังคงตะลึงไม่หาย
อามันโด ครับท่าน ยกเลิกเฮลิคอปเตอร์ซะ
น้ำเสียงดุดันติดจะอ่อนแรงบอกกับลูกน้องคนสนิท
ยกเลิกพลุไปด้วย
น้ำเสียงอ่อนระโหยของเบรกตามมา ร่างเล็กทิ้งตัวลงกับอกแรงของอินิกมาหนุ่มอย่างหมดแรง
ครับท่าน เอ๊ะ ฮะ
แผนบอกเซอร์ไพรส์แต่งงานที่พวกเขาคิดไว้อย่างอลังการล้มไม่เป็นท่าแต่ถึงอย่างนั้นแล้วในใจของพี่ใหญ่ทั้งสองกลับไม่ถือโทษโกรธเคืองกลับเต็มไปด้วยความสุขและความยินดีกับน้องชายที่พวกเขาดูแลมาตั้งแต่เด็ก หากถามว่าในอาณาจักรวอนเรนส์ใครที่ร้ายที่สุดเห็นทีคงจะเป็นน้องเล็กของอาณาจักรวอนเรนส์ คาร์ลอส รูเซียนอีกฝ่ายทำพี่ใหญ่และพี่รองอย่างพวกเขาหัวปั่นไปเสียหมดเป็นพี่ใหญ่ของอาณาจักรวอนเลนส์นั้นมีง่ายเลยจริงๆ